สายไฟ
ไป ร้องเพลงให้ฟังหน่อยนะ
ร้องเพลงอะไร
ไม่รู้ดิ
หนอนผีเสื้อน่ะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
อยากฟังหนอนผีเสื้อไหม
เออนำผีเสื้ออยากฟังไหม
โอเค
ได้แล้ว
มาลงมาให้บัดดีก่อน
อุ้ย
พูดเล่นบ้าไง
บอกว่า
อย่าลืม
อย่าดังอย่าดัง
ไหนหนอนผีเสื้อร้องไง
แค่ใช้เธอเมื่อพอประทัง
แบบพี่ไทยร้องใช่ไหม
อุ้ยเต๋าเสียงดังเลยอะ
เมื่อก่อนนะเตรียมไว้จากออดิชั่น AF
อ๋อ
ถ้าเขาเรียกลูกทุ่งเราก็จะได้ร้องได้ไง
อือหือ
อุตส่าห์ซ้อมมา ไม่เรียกเลย
ก็โชว์อันอื่นดูดิ
ไปกลับรถตรงไหนวะเนี่ย
นี่ไงพี่เรียกแทน
ใช่โซเชียลอะ
ขอค่าทำมือ
ต้องถอยหลัง
ชาวไบค์อะเหรอ
ไบร์ทไปถอยตรงนี้นั่นแหละ ตรงนั้นมันมีหลุมเข้าบ้านตรงนั้นอาจจะถอยได้
อย่าไปถึงตัวลงคุกคาม เอาไว้
กลับบ้านอ่านหนังสือ
ถอยกลับไปเลยดีกว่าจบ
ชาวไบค์
ยาวยาวไปยาวไป
ไปแล้วนะไปแล้วนะเจอกันจ้า
ยาวไป
ครับขอบคุณครับทุกคน
เอาเปล่า ตีพี่เอาเปล่า ไบร์ทเอาเปล่า
เปล่าเปล่า
เอาเปล่า เอาไหม
เอามา